If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีสวีดัตกันอีกเช่นเคยนะ ก็อยู่กับผมไอตี ปาจอยกันอีกเช่นเคยนะ ลืมชื่อช่อง ลืมชื่อช่องที่พูดช้าๆเนี่ย <coughs> ก็อยู่กับสมบัติของผู้จิ๋วกันอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมกับกลุ่มแกรนแจ็คพอตกันอีกแล้วนะ ทุกวี่ทุกวันนะ ต้องดูกลุ่มนี้ตลอดนะ บอกเลยว่าไม่พลาดเป้าแน่นอน <coughs> ก็ตอนนี้อยู่ที่อ่าตีสามถึงเอ้ยตีเออตีหัวตีสามถึงห้าโมงเช้านั่นเองก็จะเป็นผู้จิ๋วนะ <coughs> กับคีเรนนะเอาใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยนะแลกเปลี่ยนเทคนิคกันเนี่ยลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะพี่จิ๋วเกมที่เราโปรดปรานนะพกมา สองพันห้าร้อย กันอีกเช่นเคยนะ ก็จะมาจัดหนักจัดเต็มนะ <coughs> bet ต่ำสุดก็หนึ่งบาทนะ ทุกเกมของ พี จี แหละนะช่วงนี้ก็มันหนึ่งบาททุกเกมอยู่แล้วหรือเปล่าเออ ไม่น่าพูด เริ่มที่อะไรวะอ่ะเริ่มที่สามสิบเลยนะ <coughs> หยอดกันไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม เผื่อมันมาไงถ้าไปสามสิบมานี่คืออาจจะแบบโชคดี ไม่ต้องรอนานนะจะได้จบเกมไวๆนะท่านผู้ชม อ่ะก็อย่าลืมเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้เฮียโดยการกด Subscribe กดไลค์นะ ไปลูกยาวๆยาวๆลูก เอาลูก บัม อืมเริ่มมาเริ่มมานะ มาแบบกระเปียกกระปลอย ครับเปียกครับปลอย เฮ้ย ขอบทโหดลูกมาเออสวยงามเกิดมาลูกเอมาแล้วจังหวะนี้ลูกเจมาเหอะโอ้โห แม่งเงยนิดเดียว เลยไปหนึ่งที เฮ้ย จะมาหาไหมลูก อุ้ยสวย สี่ตัวครับท่านผู้ชม scatter มาจนได้นะ very good very good สิบห้าหมุนเนี่ยมาดูว่ามันจะมาให้เราหรือเปล่าเนี่ยกับ free spin อันร้อนแรงเนี่ยแต่โคตรเหมือนโกรธกันไหมลูกมา เก็บคูณสะสมพลังไว้ไปที่ข้อมือเนี่ยพี่จิ๋ว <coughs> จัดให้พี่หน่อยหนักๆบลืมโอ้โหแล้วลูกเจมาเต็มจอแบบนี้ก็เรียบร้อยสิพี่ แล้วก็ลูกเคบวกเลขสิบนะผมตอนนี้อยู่ที่คูณอะไรวะคูณห้าใช่ไหมแล้วก็คูณหกไปดีเพื่อน คือยังไงก็ได้นะให้มันติดคูณไปก่อนในช่วงแรกๆนะก็ขึ้น free spin ของไอ้จิ๋วเนี่ย แนะนำเลยนะ <coughs> ไปลูก โอเค จุลุมเออมาลูกเออ โอ้โหเออเรื่อยๆลูกเรื่อยๆลูกขอมันติดคำนวณก็พอนะ คือมันต้องสะสมคูณนะนะแล้วก็ไปลุ้นดอกใหญ่ๆเอารอบหลังๆนะท่านผู้ชมบลืมสวยงามลูกเอาเอาหน่อยลูกเอาเลขสิบมาเลขสิบมาเลขสิบมาครับท่านผู้ชม จักกะดื้อจักกะดื้อเออมันโอ้โหแล้วลูกคิวมาต่อเนื่องนะตอนนี้คูณล่อเข้าไปคูณสิบสองนะท่านผู้ชมมาเลยขอดอกใหญ่ๆได้หรือเปล่าแปดบูสุดท้ายเนี่ย คือถ้าปานะผมบอกเลยว่าน่าจะพุ่งพล่านนะผมถ้าถึงคูณยี่สิบนะอุ้ยสามพัน โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ยคือฟรีนี้เอาเรื่องจัดเลยนะถ้าถ้าตัดทุยติด <laughs> ติดอ่างเลยตื่นเต้นเกิน เออ โอ้ถ้าถึง สิบเค นะท่านผู้ชมผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดทางพลาวมากเลยนะ ตื่นเต้นจริงอันนี้ตื่นเต้นจริงมาหน่อย <coughs> จัดหนักมาลูกพี่พี่พี่จิ๋วสุดหล่อนะมาลูกสามบุญสุดท้าย เอาให้มันสุดเลยไงเพื่อนนะ จะกระหลุย เออเม็ดไอ้สัตว์เอ้ย เวลี่กูดยกนิ้วโป้งเท้าให้ไปเลยนะไปต่อนะก็ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะเอาจริง ค่อนข้างโอเคนะบวกมา ห้าพัน แล้วนะ โอ้โหแล้วโอ้ยแก้วเบียร์มาแตกโอ้โหแล้วเชื่อมคิวเชื่อมคิวเชื่อมคิวบวกเลขสิบบวกเคไปหนึ่งตัว มาทำเชี่ยอะไรมาหนึ่งตัว ไปต่อลูกอย่ารีรออย่ารอช้าอย่าให้มันบ้างเรื่องบ้างราวแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับโอ้โหลูกคิวมาเรียงรายแล้วก็ลายล้อมเกือกมาเกือกมาท่านผู้ชมแล้ว สามพันสองครับมาบอกเลยว่าเสมันเลงแต่เยงตาสี่สิบห้าองศาเซลเซียสครับ มันต้องแบบนั้นแหละเพื่อนๆเอาให้มันสุด สมกับที่รอคอยนะ สิบเค ไปแล้วนะตอนนี้เอาว่ะ เพิ่ม bet ไหม ระยองอ่า bet ร้อยเลยนะ bet สิบหมุนไป เร่งรอบสักหน่อยนะ คือถ้าถ้ามาแบบโอ้ยเค เฮ้ยช่องเดียวโอ้โหแล้วเคมาจริงแตกไวพอดีสวยงามลูกบัมเข้าไปติดลูกเคมาพันสี่ แล้วจังหวะนี้มีอะไรเสริมเติมแต่งไหมลูกโอ้โหเลขสิบมาแล้วเลขสิบแตกไวไกลไปมาเพื่อนนะบางทีไกลเกินไปไหมโอ้โหแล้วติดเฉย โอ้โหแล้วมันเชื่อมไกลอีกแล้วโอ้โหไม่ติดอยู่แล้วแต่ไกลขนาดนั้นนะแม่งปาไปเกือบช่องสุดท้ายนะ ไม่เงย ลูกเคมาเรียงลายสับสลับสับขาหลอกนะครับแล้วก็ลูกเอ็ดมานะเพื่อนนะบลืมก็ไปเลขสิบสิบติดเอ็ดเรียบร้อยนะตอนนี้ <laughs> เฮ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น ถ้าขึ้นเป็นร้อยนะบอกเลยบันเทิงนะจริงๆนะผู้ชม ขึ้นฟรีเป็นร้อยแต่มันขึ้นยากนะเกมไอ้พูดจิ๋วเนี่ย เฮ้ย หุยแล้วจังหวะนี้นะ ขอหน่อยเถอะสักทีสักทีสักทีโอ้ยไม่ มา เฮ้ย เฮือกม้าติดไหม เฮ้ยผมว่าติดติดติดไปหนึ่ง อุ้ยแล้วโอ้โหแล้วมีวายเชื่อมแล้วเกือกมาเต็มจอครับผม เก้าพันหก เอาเลยครับผมขอแบบจบเกมเลยได้ไหมขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง อายะ อุ้ย พันหนึ่งครับมา โอ้แม่งใส่ดีนะตามช่วงเวลานะผมบอกเลยว่าไม่ ไม่ควรพลาดนะโอ้แล้วเกือกมาช่องเดียว โอ้แค่นี้ก็ได้นะจริง โคตรสุดโคตรพีคพีคในพีคนะโอ้โหจบค่อนข้างไวนะรอบนี้โอเคทำเวลาได้ดีนะก็ <coughs> พกมา สองพันห้าร้อย ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสามเค หรือ สองหมื่นสามพัน นั่นเองนะ โอ้โหไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆกับผู้จิ๋วของเราตามช่วงเวลานะ ก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะผมอยากเข้ามาพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะ ก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับก็ เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์นะครับมีสามช่องทางนะครับผมลงคลิปทุกวัน สิบเอ็ดโมงเช้านะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันเดี๋ยวง่วงเหลือเกิน อ่าโอเคครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะอยากเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับไปแล้วผมบ๊ายบายเพื่อน